ครับ สวัสดีครับ ก็ยังได้รับการตอบรับอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว TOYOTA FORTUNER นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับก็ได้นำรถมาทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง โดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับซึ่งเป็นของทาง JBL เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่เราได้นำเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆเห็นไหมครับซึ่งเป็นของทางค่าย JBL นะครับใช้ลำโพงเดิมๆสิ่งที่เราทำการอัปเกรดนะครับหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้ง เจ้าตัว processor เข้าไปในระบบนะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว Power Amp ของ JBL นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อให้เจ้าตัวลำโพง JBL นะครับทำงานได้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ติดตั้งแบบไหนนะครับให้ตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี ติดตั้งแบบไหนนะครับให้เจ้าตัวลำโพง JBL นะครับทำงานได้มีคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ TOYOTA FORTUNER ตัว ที อาร์ ดี คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เราได้ทำการอัปเกรดนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อให้เจ้าตัวลำโพง JBL นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER ตัว ที อาร์ ดี นะครับทำงานนะครับได้ดียิ่งขึ้นได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อลดค่า leak นะครับคือการรั่วไหล นะครับเห็นไหมดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับแม้นะครับขั้นตอนในการติดตั้งจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแต่เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราก็ทุ่มเทนะครับให้กับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ดูงาน damp นะครับติดตั้งแผ่น damp เสร็จแล้วนะครับเรามีการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดีขึ้น ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ TOYOTA FORTUNER ตัว ที อาร์ ดี คันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อให้เจ้าตัว SubWoofer นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER ตัว ที อาร์ ดี นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด แปด นิ้วนะครับทำงานนะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับเวลาเราฟังปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยินมิติและเนื้อเบสที่หนาขึ้น ซึ่งของเดิมนะครับเราแทบไม่ได้ยินนะครับตัวเนื้อเบสนะครับของเจ้าตัว sub นะครับตัวนี้เลยนะครับพอเราติดตั้งตัวแผ่น damp ปุ๊บนะครับเราก็ลดค่าพวกค่า leak นะครับตัว sub ก็ทำงานได้แม่นยำนุ่มนวลและหนักแน่นนะครับได้เนื้อเบสที่หนาลดค่า reflection นะครับและดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงานโอฮอนซาวด์ราชพฤกษ์ครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อเคลิเบตมาทำการติดตั้งพร้อมกับทำการสร้างเจ้าเอ็นเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อทำโครงสร้างตัวแผ่น Damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ได้ยิ่งขึ้นก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลัง และเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor ในรถ TOYOTA FORTUNER ตัว ที เอ ดี นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับสำหรับรถ พี พี วี นะครับตำแหน่งในการออกแบบติดตั้งมีขอบเขตจำกัดนะครับวันนี้เราก็ได้เลือกตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนนั่ง นะครับดูความลงตัวนะครับตัว sink ขาวๆตัวนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัว Power Amp นะครับของทาง JBL เราก็ได้นำสัญญาณนะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์นะครับในเจ้าตัว processor นะครับของทางค่าย Alpine นะครับดูการออกแบบตำแหน่งยึดเจ้าตัว processor นะครับมีความแข็งแรงและมีความลงตัว ตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับบลูทูธนะครับเพื่อเราสตรีมมิ่งไฟล์เพลงจากสมาร์ทโฟนนะครับ sync เข้ามาที่เจ้าตัว processor โดยตรง จะได้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆเลยครับและดูขั้นตอนในการไว้สายที่ได้มาตรฐานของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการ set up แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังกันดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการ set up นะครับเจ้าตัว processor นะครับโดยการ set up เจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับลำโพง mid bass นะครับรวมทั้งนะครับการ control ของตัว SubWoofer นะครับ การตอบสนองความถี่นะครับมีความต่อเนื่องนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับทำการแก้ไขระบบอะคูสติก นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับว่าเจ้าตัวลำโพง JBL นะครับหลังจากที่เราได้ทำการ set up เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Letting go is always so much harder when the love is strong. So it goes. I always think about you as the night goes on. Part of me starts saying I'm crazy to have left you. Some of these memories will never go away. Oh, baby, I'm trying not to want you. But it's hard when I have to face these changes.
Lonely nights lying on my bed, trying to remember why I wanted it this way. I know I had let go, but oh, these lonely nights. Oh, here I go, calling up the shadows like a fool again. So it goes, a part of me will love you till the very end. But my baby, it was only.
ครับหลังจากที่เราทำการทดสอบฟังครับ เจ้าตัวลำโพง JBL นะครับพอเราทำการ set up นะครับให้มันทำงานนะครับได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับเสียงคนร้องนะครับโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพลิ้วเก็บรายละเอียดได้ชัดเจน นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงโดยใช้ลำโพงเดิมๆซึ่งเป็นของ JBL ที่มากับตัวใต้ครับเราจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota ตัว ที อาร์ ดี นี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota นะไม่ว่าจะเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับหรือเจ้าตัว Legender อยากจะได้คุณภาพเสียงนะครับระดับ high-end โดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการอัปเกรดโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับในรถ Toyota ตัว ที อาร์ ดี นี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ